เออมึงกูฝึกบอกว่าไอชาติปลอดภัยแล้วนะเว้ย เหมือนวันนี้มันจะมาเก็บของที่ค่าย
Okay, so Chart is not okay.
กูเสียดายความ สามารถอย่างชาติว่ะ แม่งมีฝีมือนะเว้ย
I don't think so.
ถ้ามันผ่านไปพร้อมกับพวกเราได้ คงจะมีตำรวจเก่งๆเพิ่มขึ้น
กูกลัวไม่ได้เก่งอย่างเดียวเลย
Yeah,
เฮียด้วย
กูว่าว่าจริง อืม
even I agree.
ปล่อยแม่งเถอะ
เอ้ยช่างแม่งเหอะ มึงมาฝึกมันก็ต้องมีทั้งคนที่ผ่านและไม่ผ่านเว้ย
เออ
ช่างมัน กูว่า มีเรื่องที่น่าสนใจกว่าว่ะไอ้ธาร
All the actors are like exceptionally good looking
มึงอยากรู้ เรื่องรูปวาดไอ้พญาปะ
and with good acting.
ว่ามันวาดรูปนั้นได้ยังไง
They know what they are doing.
เอ้ย
It's actually very rare in BL. Mm-hmm.
พี่อะไรพี่
จับพญาลงน้ำกัน
เอาเทียบ
เอาดิกูอยู่ไป
จัดไปพี่จัดไปอากาศร้อนชิบหายเลย
นี่มึงคิดจะทำอะไรกันวะ
They are going to do some prank on him.
ไป เฮ้ย ไป ไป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 
หยุดนะเว้ยปล่อยกูไอ้พี่ใหญ่
ถ้ามึงอยากให้กูปล่อยมึงอ่ะ มึงก็บอกไอ้ธารไปว่ามึงวาดรูปนั้นได้ยังไง
เออบอกดีอ่ะ
เออ
เดี๋ยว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 เออ
Saw it.
กูไม่เกี่ยวนะเว้ย ไอพี่ใหญ่มึงปล่อยไอพญาเดี๋ยวนี้เลย
เออปล่อยกูแล้วได้ เดี๋ยวกูปล่อยให้
จัดไป
ปล่อยลงทะเลเลยไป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 
เฮ้ย
Look at their reaction.
เฮ้ยพวกมึงนั่นศพนี่หว่า
Corpse?
เชี่ย
เชี่ย
She. Is it Chat?
Don't tell it's short.
ตามเจ้าที่ยัง
ให้คนจับเจ้าหน้าที่ด้วย
จริงเหรอวะกูว่าไม่น่าใช่นะเว้ย
อยากรู้ตัวแก
กูว่าเรื่องนี้มันแปลก
ว่าเขาตายตอนกี่โมงวะ มีอะไรพี่ทำไมทำหน้า
กูรู้แล้วว่าศพทหารที่ตายคือใคร
Is it chart?
ใครวะพี่ใหญ่
หมวดตั้ม
Okay.
จริงเหรอวะ
Lieutenant
หมวดตั้มลากลับบ้านที่ภูเก็ตไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วไม่ใช่เหรอ
Tam. Okay.
แล้วพอจะรู้ไหมว่าหมวดตั้มตายไง
กูรู้มานานแล้ว กูก็กำลังจะบอกมึงนี่แหละ
ไอ้เชี่ยเข้ม
โอ้ยเชี่ยโทษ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 
มึงกดขี้ก่อน
กูได้ยินอ่ะกับผู้ฝึกคุยกันว่าหมวดตั้มมาฆ่าตัวตาย เพราะว่าตอนที่โทรแจ้งไปที่บ้าน ภรรยาบอกว่าเจอจดหมายลาตายของหมวดตั้มเห็นบอกว่าเครียด ไม่มีเงินจ่ายค่าพนันบอลเลยต้องฆ่าตัวตาย
Okay.
หมวดตั้มน่ะเล่นพนันบอล แต่มันน่าแปลกนะทำไมหมวดตั้มต้องกลับมาฆ่าตัวตายที่ค่ายด้วย
Hmm. Yeah.
เอามัวแต่คุยอะไรกัน เดี๋ยวกูไปเรียนไว้ค่อยคุยกัน
So there's something fishy going on.
เอาละ ต่อไปนี้เราจะแบ่งการฝึกออกเป็นสอง ช่วง
It's not over?
โดยช่วงเช้า พวกคุณจะได้เรียนทักษะการต่อสู้ การใช้อุปกรณ์พิเศษ
Okay.
รวมไปถึงการลงสืบภาคสนามจริง และในช่วงบ่าย ทุกคนจะได้เรียนทฤษฎีการสืบสวนพิเศษ โดยเราจะเรียนกันทั้งหมด 200 ชั่วโมง และจะมีการสอบเก็บคะแนนเพื่อเป็นการวัดผล ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจให้ดี
So morning
เพราะ คะแนนของพวกคุณทุกคน
practical and evening theoretical.
จะมีผลต่อการคัดเลือกเข้าไปอยู่ในทีมสืบสวนพิเศษ ซึ่งในปีนี้เราจะรับแค่เพียง
So they'll take only the creamy layer.
ห้าคน เท่านั้น ว่า
แล้วคนที่สอบไม่ผ่านล่ะครับ
คนที่สอบไม่ผ่านก็จะถูกกระจายไปตามหน่วยงานต่างๆ
Okay.
มีใครสงสัยอะไรอีกไหม
No.
ว่าไง
ผมสงสัยเรื่องการตายของหมวดตั้มครับ
Don't ask him that.
ครูฝึกเชื่อหรือเปล่าครับ ว่าการตายของหมวดตั้มคือการฆ่าตัวตายจริง
แล้วทำไมคุณถึงคิดว่าการตายของหมวดตั้มมาจากสาเหตุอื่น
ๆ ผมรู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลครับ
Do you have evidence?
การสืบสวนคดี มันใช้แค่ความรู้สึกไม่ได้หรอกนะ มันต้องใช้หลักฐาน
Yes.
คุณต้องเริ่มหาหลักฐาน เพื่อมาหักล้างความรู้สึกของคุณ
He'll contradict his feelings.
ครับ ผมจะหาหลักฐานเพื่อมาหาคำตอบความรู้สึกของผมให้ได้ว่า หมวดตั้มฆ่าตัวตายจริงหรือเปล่า
He don't like your attitude, buddy. So you started the investigation? Calm down, buddy. He's actually good looking.
พญา เฮ้ย คือกูอยากจะมาคุยกับมึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าอ่ะ
เรื่องอะไรอะเรื่องที่พี่ใหญ่โยนกูตกน้ำหรือว่า เรื่องที่มึงขโมยจูบกู
กูไม่ได้จูบ
Both?
มันเป็นอุบัติเหตุนะเว้ย นี่มึงคิดว่ากูอยากจูบมึงขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ย
Hmm.
อะไรของมึงวะ ทำไมมึงจะหยุดมึงไม่บอกกูก่อนวะเนี่ย นี่ก้นกูล้มกระแทกเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
ให้กูอุ้มไปส่งไหม ดูท่ามึงจะเจ็บก้นหน้าดู มา
กูเดินเองได้นะ ไอ้เฮียนี่กวนตีนกูอีกแล้ว
นี่ ตอนที่มึงโวยวายเป็นเด็กเนี่ย มันก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะ
น่ารักพ่อมึงดิ เรื่องเมื่อเช้า มึงจะโกรธก็เรื่องของมึงแล้ว กูไม่สนด้วยแล้ว
So they both share like same vibes.
กูหายโกรธมึง ตั้งแต่มึงขโมยจูบกูแล้ว
It's not like top and bottom. I actually like that.
เฮ้ยเฮียอะไรของมึงวะพญาเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวดิ
เฮ้ย sales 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 stop stop จะรีบไปไหนจ้าจะรีบไปไหน จะรีบไปไหนคุง
You love the other side.
อะไรของ มึงวะ
เอ้ย ไอ้ธาร คืนนี้เขาจะไปฉลองที่รอดชีวิตจากสัปดาห์นรกมาได้ ไปด้วยกันปะ
ไปเปล่า
ไปดิ มีเหล้าปะ กูอยากแดกเหล้า
อุ้ย โอ้โหยมึงเนี่ยนะอยากแดกเหล้า โอ้โหทำไม มึงไปทะเลาะกับใครมาวะ
กูไปทะเลาะกับแมงกะพรุนไฟมา แม่งพ่นพิษความกวนตีนใส่กู
ไอ้ธาร อะไรวะ เฮ้ยทะเลาะกับใครวะมึงเล่าให้กูฟังดิ
คนที่อะไรทะเลาะกันแมงกะพรุนไฟวะ
Jellyfish is a person.
คนที่บ้า คือมึง มึงเชื่อไปได้ไงเนี่ย สมองมีหรือเปล่า
โอ้โหเจ็บจี๊ดมันโดนแมงกะพรุนไฟกัด
มึงเคยโดนแมงกะพรุนไฟกัดได้ไง
ไม่เคยอะกูเคยกินแฮ่
แม่พ่อมึงอะ
แล้วมึงจะดุกูทำไมเนี่ยฮะมึงกลับมาชอบกูแล้วใช่ปะหึ
มึงหยุดไร้สาระแล้วแหละ
กูหยุดไร้สาระไม่ได้เว้ยเพราะชีวิตกูอะไม่เคยมีสาระไปบีแล้วก่อน
So they were couple before.
อุ้ยเอาก่อนไปบี กุ้ง หอย ปู โอ้โห
โอ้โห ดูแม่งดม
ขอบคุณครับ
ขอบขอบคุณครับ
Teenage Mallago.
ตอนแรก ผมก็สงสัยว่าทำไมทำไมจ่าถึงยอมให้ผมออกมาเนี่ยที่แท้ก็อยากให้ผมอุดร้านเมียตัวเองนี่หว่า
อย่าเสียงดังไป ใหญ่จัดการไหมสักที
จ้า โอ้โห
เอ้ยพี่ใหญ่พี่เอ้ยพี่ใหญ่
ทีนี้
เอ้ยพี่ ไม่ต้องไม่ต้อง
เออ ต้องงี้
กินกันให้เต็มที่นะ มึงจะบ่นทำไมเนี่ยจ่ายให้ออกมาก็ดีเท่าไหร่แล้ว อ้าวพวกเรา แด่ให้กับชีวิตที่ตะเกียกตะกายขึ้นจากนรกได้เว้ย
แบบนี้ก็ลูกชนนี่ว่าเอ้ยเย็นหมดละ
โอ้ย สดชื่นว่ะ
อ่า
Hi.
เออ
นี้ไม่ค่อยชื่นใจหน่อย
โอ้ เออ แล้วไอ้พยาไปไหนวะ เราไม่ได้บอกมันหรอว่าเรามาที่นี่กันอะ
ตอนชวนมันก็ชวนกันทุกคน ทำเรื่องเยอะเอง ไม่มาก็ช่างแม่งเหอะ
เบบีกินอะไรอีกบ้างเขาสั่งให้
ไม่ต้องอ่ะ
What is their relationship?
นี่กูสงสัยมานานแล้ว สรุปมึงสองคนนี่เลิกกันยังวะ
So they were a
ยังไม่
เลิกกัน
couple.
เลิก
แล้ว
สรุปเลิกยังไม่เลิกเนี่ย
เลิกกันแล้วพี่ใหญ่ พอดีตอนคบกันอยู่ด้วยแล้วมันเหนื่อย เบื่อ ที่ต้องมานั่งเจ็บเพราะถูกนอกใจ
Then you should dump him.
นี่ถ้าพี่ใหญ่มีเพื่อนคนไหนโสดอะแนะนำได้นะ
เอ้ย
เพื่อนคนไหนเบื่อเบื่อๆไม่อยากโสดแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องเลยพี่ใหญ่ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย โอ้เบบีเบบีครับ
Oh, baby.
แบบทานแล้วก็โอเคนะ แต่ไม่รู้ว่าทานยังโสดอยู่หรือเปล่า
โอ้น้องผมนี่เอ่อทั้งโสดทั้งสิงเลยครับ ชีวิตนี้ยังไม่เคยผ่านมือไผ่เลยครับ
กูถามจริงปกติผ่านแต่มือตัวเองใช่ป่าวะ
Yeah, it counts.
เฮ้ยมันใช่เวลาไหมเนี่ย
โอ้เบบี
จริงดิทานที่โสดทำไมอ่ะ
กูยังไม่เจอคนที่ถูกใจมั้ง
Yeah.
กูชอบอยู่คนเดียวด้วย
โอ้ยเต้าน้องรักอย่า
Yeah.
แซดอย่าแซดเดี๋ยวเสียทรงแบนหมดเว้ย
He is not sad.
เฮ้ยพอพอพอเลิกคุยเรื่องความรัก มึงอย่าตอกย้ำน้องกู น้องกูเขาอาภัพรักเว้ย ชีวิตรักเหมือนถูกคำสาป
เออ
Then he is like lucky in life.
มีแต่ มึงนี่ไอสัตว์พี่ใหญ่ที่ตอกย้ำกูอะ
กูพูดเล่นกูพูดเล่น เอาเฮ้ย กูแซวแค่นี้มึงงอนกลับบ้านเลยเห รอ
You're making fun of him, so he's leaving.
กูจะไป เยี่ยว สัตว์
เอาพวกเรา แดกเยี่ยวกัน
โย่เหรอ
สนใจไหมไหม
เออเอาไว้
เออ
เชี่ยซิปเป็นไรวะ
กูช่วยรูดให้
ทำเหี้ยอะไรของมึง
ถ้ามึงไม่อยากให้กูช่วยอ่ะ
He's just helping.
ให้กูรูดลงเหมือนเดิมปะล่ะ
เฮ้ย ไม่ต้อง มึงไปทำเหี้ยอะไรมา ทำไมมาเอาป่านเนี้ย
กูมาสักพักแล้ว กูดูบุหรี่อยู่ข้างนอก ว่าแต่ที่มึงบอกว่าโสดอะเรื่องจริงปะวะ
มึงอยากรู้ไปทำเหี้ยอะไร
ตอนแรกก็ไม่อยากรู้หรอก พอรู้ว่ามึงโสดอะอยู่ดีๆมันก็ดูน่าสนใจขึ้นมาเลยวะ
Oh my god.
มึงพูดอะไรออกมาเนี่ยไอ้พญา
Actually, the actors did pretty well. If others do it, then it, it looks like cringy, but
ยังจะมามอง กูด้วยสายตา แบบนี้อีก อ้าวแล้วมึงจะ เขินมาทำไมเนี่ยไอ้ธาร
they've done it pretty well.
แล้วมึงบอกว่ามึงสนใจกู มึงสนใจเหี้ยอะไร
ก็สนใจที่ว่า โตป่านนี้แล้ว มึงยังไม่มีใครเอามึงอีก ทั้งโสดทั้งซิง หน้าตาคน virgin เป็นอย่างนี้เหรอวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้พญา ไอ้แมงกะพรุนไฟสารพัดพิษ
So you gave him a nickname,
มีคนชอบกูตั้งเยอะเว้ยแต่กูไม่เอา
Jellyfish.
โอ้ย
What?
รู้ป่ะวันนั้นที่ตึกกูเหนื่อยชิบหายเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออจริงพี่
เฮ้ย
เอ้าพยาไปไหนวะ
ห้องน้ำมาเฮ้ยโทษดีกว่า
แบบนี้ก็ ชน
เอามา
อะไร
ชน
ชนชน
วะมึงมาก็ช้ามึงชนอีกแล้วกูเมาแล้ว
ชนเลยพี่
จ้า สุดยอดโอ้
Look at their eyes. Just one thing is like if you put two BL actors, you don't need to give them any dialogues or something. Just they can flirt with their eyes. BL actors' eyes are like very vicious.
จ้า โอ้โหย
They don't need dialogues, they can just
ไปไหนของมันวะ
จ้าเฮ้ย
communicate with their eyes.
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วดูถ่ายมึงดูไอ้เข้มดิ
ไอ้
ใหญ่
ไอ้เข้ม
ตามมันนี้
เฮ้ยมึงมาเต้นด้วยกันดิวะเฮ้ย
โอ้ย
พี่ใหญ่ไปตามหน่อย
เอาอีกเอาอีกไปไป
เอ้ย
อะไรของมันวะ
แม่งเมาแล้ว
มานี่
โอ้พี่ใหญ่พี่
ไปกับโต๊ะ
เอ้ยชวนหน่อย
จ้าเฮ้ย
โอ้เว้ย
โอ้พี่ใหญ่โอ้โห
เฮ้ย
He's also drunk.
มือ
มึงก็เสียงดัง
เลอะเทอะ
มึงนั่งลงเลย
เกิน มึงนั่งเลยเข้ม
มึงนั่งเลย
เอ้ย กูมีเกมมาให้พวกมึงเล่น
เกมอะไรวะ
เคลียร์เคลียร์ดิเคลียร์ดิเคลียร์ดิ
Don't say bottle game.
ไปเคลียร์ดิเคลียร์ดิมา
เออมามามา
กูตั้งชื่อว่าเกมหมุนขวดเว้ย หมุนขวด
เกมหมุนขวดเหรอ
Ah, it's...
ถ้าขวดเฮียนี่ ปากขวดหมุนไปที่ใคร
เออ
คนนั้นจะโดนถามคำถาม ที่ใครถามก็ได้
And the question is, do you like anyone?
แล้วถ้ามึงไม่ยอมตอบ มึงก็ต้องแดกหมดแก้ว
หมดแก้วเลยเหรอ
เข้าใจ เปล่า
We know the rules, buddy.
เอาว่า
เอาดิมา
เอ อ มาเว้ย
มา
เติมก่อนเลยรอบแรก
โอ้ยเติมเก่งจังวะ
นี่นี่เติมหอยทานด้วย
เติมก่อนเลย
โอ้
เออไม่เท่าเทียม
ไม่ไหวแล้วเข้มเอ้ยมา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 
มาดิ
มา
ไอ้ทานใครจะถามใครจะถามใครจะถาม
เข้มถามไป
เออ
กูอยากถามว่า
Mm. Ah.
ตอนนี้มึงอะ
No, he don't like your
ใครในตัวนี้หรือเปล่า
ex or boyfriend. No.
ตอบ
ตอบมา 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 ตอบมา
ตอบดิ
โอ้
It's an indirect yes.
อะไรวะ
มามึงหมุนมึงหมุนมึงหมุน
โอ้หมดแก้วเลย
มามึงหมุน
ไอ้หมุนทาน
พี่โดนอะ
ไม่กลัว
ผมขอถามพี่
เออ
ไอ้ทานเวลาเมาอะ มันเป็นไง
You should ask about him, not about Pan.
ขำเหี้ยอะไรวะ
กูไม่อยากรู้จริงเหรอ
อยากรู้
ไม่อยากกินนึกภาพ
โอ้
รู้เหรอ
ล่าสุดกูไปเมากับมันมา แม่งแก้ผ้าลงคลองเลย
แก้ผ้าเลยเหรอ
เออ วันนี้มึงอยากดูปะล่ะ
Just beat him. Beat him.
ก็มอมแม่งนะไอ้หมดหมดแก้ว
แดก เติมหน่อย
Let's get him drunk.
ไปเว้ยจอดเว้ยโอ้ย
หมดแก้ว หมดแก้วหมด
You fell on your own grave.
หมดแก้ว
ไหวไหมเนี่ยเฮ้ยไปเฮ้ยเผามึงเอ้ยเอ้ยนี่มึงไม่คิดจะช่วยกูหน่อยเหรอวะ
พี่ใครคนนั้นดูแลเองดีวะ
But he's your brother-in-law.
แต่ที่พี่ใหญ่มันเมา ก็เพราะว่ามึงชวนมันแดกเหล้าแล้วก็เล่นเกมหมุนขวดบ้าๆนั่น
Because he wanted to
กูถาม จริงมึงอยากรู้ชีวิตมันอะไรนักหนา วะ
know about you.
คนอื่นก็กลับไปหมดแล้วมึงยังจะชวนมันแดกอีก
มันมีเรื่องน่าสงสัยเยอะ กูเลยอยากรู้ไง
So you both made him drunk.
ไอ้ยา
โอ้ย
แดง
ไอ้ใหญ่อะไรของพี่มึงเนี่ย
เฮ้ยกูฝึกกูฝึก
เรื่องคดีหมวดตั้ม
You're busted.
ผู้กองจะเอาไงต่อ ผู้ใหญ่สั่งให้ปิดคดีว่าเป็นการฆ่าตัวตายไปแล้ว แล้วยังขอหลักฐานนิติเวชทั้งหมดที่เรารวบรวมได้ไป
สั่งการให้เก็บข้อมูลและหาหลักฐานเพิ่มเติม ทั้งบริเวณจุดพบศพ และพื้นที่ชายหาดบริเวณใกล้เคียง เช็คกล้องวงจรปิดให้ละเอียดทุกตัว ทั้งทางบกและทางเรือ อย่างละเอียด
So even he thinks like it's not a suicide.
แล้วส่งข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาไว้ที่ผมก่อน
So he's not like a bad guy.
แล้วที่ ทางการ ขอมาจะทำการสำรวจพื้นที่เพิ่มเติมนะครับ
ให้แจ้งทางการไปว่า ทางศูนย์ฝึกจะเป็นคนส่งข้อมูลและหลักฐานทั้งหมดไปให้เอง แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ ผมขอ เก็บข้อมูลทั้งหมดของคดีนี้ เป็นความลับเอาไว้ก่อน ขอข้อมูลให้ผมด้วย
ครับผู้กอง